พะแนงหมู
ถูกครับ
ห่วย
เฮ้ย
ปลาต้องโก
ถูกครับ
กะเพราหมู
ถูกครับ
เธอแกล้งปะเนี่ย น้ำพริกกะปิข้าวน้ำพริกกะปิ
ไม่ถูก
อะไรก็ข้าวน้ำพริกกะปิ
ไม่มันมีข้าวที่ไหนแล้ว
น้ำพริกกะปิไงเซตน้ำพริกกะปิ
ไม่ถูก ไม่ถูก
น้ำพริกกะติ
ไม่ถูก <laughs>
<laughs> อะข้าว
อย่างนี้แหละไม่ค่อยได้ไปกิน
ข้าม
อะไรอะไร
ข้าวนอกบ้านมันคือน้ำพริกลงเรือเว้ย
น้ำพริกลงเรือครับ
ลงเรืออะไรนะไม่เห็นมีเรือเลย
ตากิ๊บต่อนะตากิ๊บต่อนะ
ผักบุ้งไฟแดง
ถูกครับ
ขนมจีน น้ำยากะทิ
ถูกครับ
เอากูจะตอบทำไมล่ะตามมึง
อะไรนะมันเรียกว่าอะไรผัดไทยผัดไทยกุ้ง
ถูกครับ
ปลาปลา จาระเม็ดนึ่งมะนาวปลากระพงนึ่งมะนาว
ถูกครับ
ฉันไม่รู้แน่ ผู้ผัดผงกะหรี่
อุ้ยเคยกินเหรอเคยกินเหรอ
ถูกครับ
ก็เธอว่าฉันไม่กิน
<laughs> แจ่วฮ้อนสุกี้ เหมือนชื่อจิ้มจุ่ม
ถูกครับ
หมูทอดกระเทียม
ถูกครับ ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เอ้ย
พูดทำไมกูได้แต่ยากๆวะ
มันคืออะไรเนี่ย
ปลากระพงปลานิล ทอดราดพริก
ถูกครับ
อันนี้เดาหรืออะไรเนี่ย
ยิงปลาลาดพริกก็ให้ถูก
เออ
ข้าวผัดกุ้ง
ทำไมมึงได้แต่ง่ายๆอ่ะ
ถูกครับ
โลกแม่งใช่ไหมยุติธรรม ต่อแกงหน่อไม้แกงเปิด
ถูกครับ
แกงเปลือกคืออะไร
มึงดูดิกูพูดแกงหน่อไม้ก็ไม่ได้
แกงเปลือกคืออะไร
แกงเปิดหรือแกงลาว
แกงเปิดก็คือแกงหน่อไม้แบบเนี่ยแต่เป็นเป็นภาษากลางเว้ยเออนี่ถ้าเกิดกูไม่มี
เหรอ เหรอ เพิ่งรู้ว่าดิ
กิฟกิฟ
ผัวเป็นคนไทย
ข้าวต้มหมู
ถูกครับ
หมูกรอบ
ถูกครับ
โอ้ บะหมี่หมูแดงตามกูไม่ใช่เหรอตาใคร
บะ ตาตาฉันนะเอ้ยหมูแดง
ถูกครับ
หมดเวลาแล้วเนี่ย
ถูกครับ
ตอบแทนฉันทำไม
ไข่เจียว
ถูกครับ หมดเวลา
ข้าวต้ม
หมดเวลา
จบ
โจ๊กโจ๊ก
จบ
ไปไปวิ่งรอบบ้านสิบสามรอบไป
กูชนะกูทำไมต้องไปวิ่ง
กูชนะ